นะคะ อุ้ยลืม สวัสดีทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน ตะวันเช่นเคยนะคะ ตะวัน in Italy นะคะ ตอนนี้ก็ตื่นมาแต่เช้านะคะ วันนี้มารีบมาเก็บพริกที่บางส่วนที่สุกแล้วนะคะ ตะวันเก็บพริกน้ำค้างนะคะ น้ำค้างแรงมากค่ะตอนกลางคืนค่ะ เพราะว่ากำลังจะเปลี่ยนฤดูแล้วนะคะ ใกล้จะเข้าฤดูใบไม้ผลิแล้วนะคะ เอ้ย ฤดูใบไม้ร่วงค่ะ <laughs> ก็วันพรุ่งนี้ค่ะ วันพรุ่งนี้ก็ฝนจะตกนะคะ ตะวัน กลัวลูกเห็บลง ก็เลยคิดว่า จะมาเก็บพริกที่มันแดงก่อนนะคะ เอาไปตากแห้งนะคะ เพราะว่า ถ้าลูกเห็บลงเนี่ย เสียหมดเลยค่ะ ทิ้งหมด ไม่ได้ทิ้งนะคะ เสียดายค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเขียวทั้งเขียวทั้งแดงหักหมดเลย เพราะว่าตอนนี้ช่องฟรีซเนี่ยเกือบจะเต็มแล้วค่ะ <laughs> พอมีแต่ผักที่ตะวันที่ปลูกเองนะคะ เก็บไว้กินหน้าหนาวนะคะ ไปเก็บรีบเก็บกันค่ะก่อนที่แดดจะมา รีบเก็บ เพราะว่าวันนี้ มีงานเยอะ ขวดเหนียวเหนียว พริกกันพริกพันนี้ตะวันเพาะเองนะคะ เพาะต้นกล้าเอง ตอนแรกเนี่ย ซื้อจากร้านเข้ามาค่ะ แล้วคราวนี้ก็เลยเก็บเมล็ด ลิ้นพันกันค่ะ <laughs> เก็บเมล็ดเขาไว้ค่ะ ไว้ทำพันธุ์ เป็นพริกช่อนะคะ เวลาเขาเกิดเขาขึ้นเป็นช่อๆนะคะ ปลูกง่ายนะคะ 3 เดือนเขาก็เริ่มออกดอกแล้วค่ะ แต่ปลูกพริกไทยอะค่ะ จะใช้เวลานานมาก ตะวันไม่มีพื้นที่ที่จะเพาะให้เขา ให้ความร้อนเขาได้นะตอนเพาะ เพราะตอนเพาะนี่ตะวันก็เพาะในบ้านนะคะ <laughs> จนแฟนบ่นนะคะว่าเนี่ยบ้านไว้สำหรับอยู่นะ ไม่ใช่ไว้บ้านไว้สำหรับเพาะต้นไม้ <laughs> ไอ้ต้นผัก <laughs> หน้าต่างแทบทุกหน้าต่างนะคะ <laughs> กระถางผักทั้งนั้นเลย เพราะว่าเวลาเพาะเนี่ยตะวันจะเพาะเมล็ดผักก็แล้วแต่ อุ้ย <laughs> กิ่งเขาเปาะนะคะพริกพันธุ์นี้ กิ่งเปาะแต่ขวนเหนียว ตะวันก็จะเพาะผักนะคะแล้วแต่นะคะแล้วแต่ละชนิดว่าตะวันจะเพาะ มันคือดูอายุเขานะคะว่าต้องใช้เวลาเพาะและการเจริญเติบโตเนี่ยกี่วัน อย่างอันนี้เพาะที่หลังสุดนะคะเพราะว่าเขาใช้เวลาแค่3 เดือนก็ติดดอกแล้ว อย่างพวกผัก ฟักทอง พวกผักอะที่เป็นผักไม้เลื้อยนะคะตะวันจะเพาะก่อนเลยเพราะเขาใช้เวลานาน ในการ เลื้อยนะคะ ตะวันก็จะเริ่มเพาะตั้งแต่เดือนกุมภา แล้วก็เดือนมีนาไล่มานะคะแล้วแต่ละชนิดของผัก จ้าเสีย เจ้า ว่าไงคะอ้วน โอ้ มาตั้งยวงเลย มะเขือเทศนะคะ พันธุ์นี้เรียกว่าหัวใจวัวนะคะ พันธุ์นี้สำหรับไว้กินกับสลัดกินกับมอนซาเรลล่านะคะ แล้วก็โรย ออริกาโนนะคะ ของอิตาลีนะคะ แล้วก็น้ำมันมะกอก แล้วก็เกลือนิดหน่อยค่ะ เขาให้รสชาติหวานมากนะคะ พอดี หวานจริงๆค่ะเผลอมะเขือเทศพันธุ์นี้ทานแบบเหมือนแบบ เป็นผลไม้ได้เลยนะคะ ตะวันชอบมากค่ะ แต่เสียดายอย่างเดียวเสียอย่างหนึ่งนะคะ เวลาเขาโดนน้ำฝนแล้วเนี่ย เขาจะเริ่มเป็นราบนผิวตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็จะเริ่มแตกนะคะ แตกรอยเป็นร่องนะคะ ร่องตรงนี้ค่ะ ก็จะแตกง่ายนะคะ เสียงโกนนะ <laughs> เสียงโกนอาเซีย มานั่งเฝ้านานแล้ว <laughs> โกนให้ฟังเลย <laughs> ไม่ต้องแปลกใจนะคะ ถ้ามีเสียงโกรนนะณเวลานี้ <laughs> ไม่ใช่ตะวันแน่นอนนะคะ นั่นนะคะ ตัวนั้น <laughs> ไปค่ะ ไปค่ะ เก็บมะเขือกันต่อนะคะ กะว่าจะเก็บแล้วเอาไปใส่ ว่าจะให้เพื่อนข้างบ้านแทนนะคะ เพราะตอนนี้ตะวันซอสมะเขือเทศตะวันเนี่ย เยอะแล้วค่ะ บวบฝรั่งนะคะ เอามาแกงเขียวหวานไก่ ใส่โหระพานะคะ โหระพาอิตาลีนะคะ อร่อยมากค่ะ ตะวันชอบมากเลย ตอนมาอยู่ช่วงแรกตะวันไม่มีมะเขือนะคะ ไม่รู้จะไปหาซื้อที่ไหน ก็ลองปลูกพันธุ์นี้ดูแล้วมาแกง อร่อยนะคะ ใครอยากลองก็ลองหาซื้อดู หรือใครมีอยู่แล้วก็ลองเอาแกงดูนะคะ อร่อยค่ะ อร่อยจริงๆ ฟักทองค่ะ นี่อีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะฟักทองพันธุ์นี้ เขาเกิดเองนะคะพอดี ตะวันไม่ได้ตั้งใจปลูก <laughs> ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะเพราะว่า มือหนึ่งถือกล้อง อีกมือหนึ่งตัด โอ้โห ลูกใหญ่จัง มันแอบอยู่ในหญ้า <laughs> มันใหญ่อย่างเงี้ย อะไรอ้วน ไปทำอะไรกันมาหืม อู้ เฟียเฟีย เสร็จแล้วค่ะ เก็บผลผลิต ของปีนี้นะคะได้ทั้งฟักทอง นะคะ พันธุ์นี้นะคะตะวันช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดเป็นฤดูเพาะเมล็ด ช่วงนั้นโควิดทุกที่ปิดหมดนะคะ ตะวันก็เลยลองสั่งดูออนไลน์นะคะ ตะวันสั่งจาก Amazon นะคะ มาจากพี่จีนค่ะ สั่งอีกพัน แต่ได้พันนี้ ก็โอเคนะคะก็ยังดีกว่าไม่ได้ แล้วโชคดีมากนะคะฟักทองสองลูกนี้ เขาเกิดเองค่ะ ตอนแรกตะวันไม่รู้ว่า มันคืออะไรตะวันก็เลยปล่อยเขาไว้ค่ะ แล้วก็ เก็บยอดเข้าไปกินเรียบร้อยค่ะแกงอ่อม <laughs> หรือก็เอาไปลวกนะคะทำกับน้ำพริกอร่อยมากค่ะลวกยอดเขาเก็บไว้แค่2ลูกนะคะเพราะว่า มะเขือฟักทองของตะวันเนี่ย ยังมีอีก ยังไม่ได้เก็บอีกค่ะยังมีอีกประมาณ10กว่าลูกค่ะ เดี๋ยวรอเขาสุกเขาแก่แล้วนะคะค่อยไปเก็บนะคะอันนี้เก็บเฉพาะที่เขาแก่แล้วนะคะ ก็มะเขือเทศนะคะ กะเพรานะคะ ตะวัน in Italy ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตะวันด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อไปค่ะ สำหรับสาวไทยที่อยู่ในต่างแดนนะคะ สวัสดีค่ะ